นี่คือลาบผักเคล มีไฟเบอร์สูง แคลอรี่ต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก เมนูนี้แม่ครัวใช้ผักเคลของฟาร์ม Distar Fresh เป็นผัก Beyond Organic ปลอดสาร 100% บอกก่อนเลยว่าฟาร์มนี้เขาใช้น้ำดื่มเลี้ยงผัก และดูแลผักอย่างพิถีพิถัน ให้ความใส่ใจในเรื่องความสะอาดเป็นอันดับหนึ่ง เมื่อหั่นผักเคลเสร็จเรียบร้อย เรามาเตรียมทำน้ำลาบแซ่บๆกันค่ะ ให้ใส่พริกป่น ข้าวคั่ว ซอสเทซี่สูตรดั้งเดิม และบีบน้ำมะนาวลงไป เพิ่มน้ำเปล่าเล็กน้อย เท่านี้ก็ได้น้ำลาบแซ่บถึงใจแล้วค่ะ ประโยชน์ของผักเคล มีวิตามินที่หลากหลาย มีลูทีน ซีแซนทีน คลอโรฟิลล์ โพแทสเซียม ใยอาหารสูง และแคลอรี่ต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักเป็นอย่างมาก หากท่านใดไม่รู้จะทำเมนูลดน้ำหนักอะไรทานดี ลองทำเมนูลาบผักเคลกันดูนะคะ สำหรับสูตรเมนูนี้แม่ครัวแปะไว้ให้ที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอหรือกดแชร์เก็บไว้ทำทานกันนะคะ